ขอเชิญพบกับกรุงเทพมหานครครับ
พี่เชื่อมาตลอดนะคะ ว่ามีอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับการเกิดมาเป็นมนุษย์ นั่นก็คือการให้โอกาสค่ะ และพีก็เคยได้รับสิ่งนั้นมาแล้วเหมือนกัน ครั้งหนึ่งในชีวิตของพีนะคะ เคยเกิดอุบัติเหตุใบหน้าเสียโฉมทั้งหมดค่ะ แต่ชีวิตก็เหมือนมีนางฟ้าลงมาโปรด พีได้พบกับคุณหมอหลายท่าน ผู้ใหญ่ใจดีหลายคนที่ช่วยเหลือพีทำให้พีกลับมามีใบหน้าที่เหมือนเดิม และมีความมั่นใจมากขึ้นค่ะ และหลังจากเหตุการณ์นี้ทำให้พีคิดได้ทันทีค่ะ ว่าต่อจากนี้พีจะขอใช้ชีวิตที่มีอยู่ เพื่อช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสกว่า ทางด้านทุนทรัพย์ และการให้กำลังใจค่ะ เพราะสองสิ่งนี้เราไม่จำเป็นจะต้องรอภาครัฐหรือเอกชนยื่นมือเข้ามาช่วย แต่เราสามารถทำได้ด้วยจิตที่เมตตา และจิตที่สาธารณะค่ะ และนี่ก็เป็นเป้าหมายเดียวกันกับองค์กร MissPerfectThailand เช่นเดียวกัน If you ask me who SomeOneLikeYou, yes, I am เปมิการอดบัน I am Miss Perfect Thailand ขอบคุณค่ะ
กรุงเทพมหานครค่ะ
ถัดมาที่กำแพงเพชรครับ
ในชีวิตของปอนมีผู้คนมากมายที่เป็นแบบอย่างแห่งความสำเร็จ ปอนเฝ้ามองและเรียนรู้วิธีการ เพื่อไปถึงเป้าหมายอันสูงสุดอย่างที่พวกเขาทำได้ และในวันหนึ่งเมื่อปอนมีโอกาสได้ลงมือทำมัน อย่างที่ปอนได้ขึ้นมายืนบนเวทีอันทรงเกียรติแห่งนี้ ปอนจึงทำมันด้วยความซื่อสัตย์ตั้งใจ และใช้วิธีการเหล่านั้นในรูปแบบของตัวปอนเอง และปอนเชื่อค่ะว่า ความสำเร็จของปอนในค่ำคืนนี้ จะเป็นแนวทางให้กับผู้คนได้อีกมากมายเช่นกัน You can learn from someone, but you cannot be that one. Please believe in yourself because SomeOneLikeYou. ขอบคุณค่ะ
และนี่นะคะจากกำแพงเพชรค่ะ
ตามมาด้วยขอนแก่นครับ
เบนอาจจะเกิดมาในครอบครัวที่ไม่ได้สมบูรณ์แบบเหมือนคนอื่น แต่สิ่งหนึ่งที่คุณแม่มันพูดกับเบนเสมอมา นั่นก็คือให้รักในชาติกำเนิดที่ติดตัวเรามา ไม่ลืมผู้มีพระคุณ และเบนไม่เคยอายเลยค่ะ ที่เบนเกิดมาเป็นลูกหลานชาวอีสาน เบนกลับภูมิใจที่ทำให้เบนมีวันนี้ วันที่เบนมายืนอยู่บนเวทีอันทรงเกียรติแห่งนี้
จากขอนแก่นนะคะ
ตามมาด้วยฉะเชิงเทราครับ
ค่ะ ดิฉันเป็นคนคนหนึ่งที่เคยขาดโอกาสทางด้านการศึกษาตั้งแต่เด็ก เพราะครอบครัวของฉันมีปัญหามากมาย แต่ดิฉันก็ไม่เคยย่อท้อต่ออุปสรรคที่จะแก้ไขปัญหานั้น และทำให้ฉันสามารถกลับมาศึกษาต่อ และในตอนนี้ดิฉันคิดว่าดิฉันทำสำเร็จแล้วค่ะ และสิ่งที่ฉันอยากจะทำต่อไป ดิฉันอยากจะ support เด็กที่ด้อยโอกาสทางด้านการศึกษา เพราะดิฉันเล็งเห็นถึงความสำคัญของการศึกษา เพราะการศึกษาเป็นหนทางสู่ความสำเร็จ I working hard when I young and now I really proud to myself. I can do and you can do too. Thank you.
และนี่คือจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
ถัดมาที่ชลบุรีครับ
แนทมีความฝันที่อยากจะเป็นนางงามมาตั้งแต่เด็กค่ะ แต่ด้วยข้อจำกัดของตัวเองไม่ได้เป็นคนที่สวย และเป็นคนที่ชอบกลัว จึงทำให้แนทได้เห็นคุณค่าของตัวเองอย่างแท้จริง นั่นก็คือความสวยจากภายในสู่ภายนอกค่ะ จนกระทั่งแนทได้มาสมัครประกวด Miss Perfect Thailand สองพันยี่สิบ ทำให้แนทได้เล็งเห็นถึงคุณค่าของตัวเองอย่างแท้จริง นั่นก็คือสวยจากภายในสู่ภายนอก และการมีหัวใจที่บริสุทธิ์ การมีจิตสาธารณะอย่างแท้จริง เพราะนี่คือหัวใจหลักขององค์กรการประกวด Miss Perfect Thailand สองพันยี่สิบ ค่ะ และในค่ำคืนนี้แนทพร้อมแล้วค่ะ ที่จะปิดตำนาน Miss Perfect Thailand สองพันยี่สิบ ไปด้วยกัน ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้ชลบุรีค่ะ
ว้าว ตามมาด้วยเชียงรายครับ
ความหลากหลายทางเพศไม่ใช่เรื่องผิด ผิดที่คนเลือกปฏิบัติ น้องจูนตั้งใจที่จะเรียกสิทธิความเท่าเทียมของ แอล จี บี ที ทุกคน เพราะน้องจูนคิดว่าสิ่งที่เราสมควรได้ไม่ได้มากกว่าชายจริงหรือหญิงแท้ที่เขาได้รับ พวกเขาได้รับเราก็ต้องได้รับค่ะ
จังหวัดเชียงรายค่ะ
เรียนเชิญนครปฐมครับ
ตูนอยู่กับคำว่าเสียดายมาตลอด เพราะคำบูลลี่เรื่องสีผิว ความสูง หรือรูปร่างทำให้ตูนพลาดโอกาส ไม่ได้ทำในสิ่งที่ตูนฝัน แต่วันนี้ตูนยืนอยู่ตรงนี้ ตูนอยากเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลาย ๆ คน ลุกขึ้นสู้อีกครั้ง สู้กับตัวเอง เชื่อมั่นศรัทธา และภูมิใจในตัวเอง ตูนเชื่อว่าทุกคนสามารถทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำได้ ทุกคนมีความสวย สวยในแบบของเรา Be perfect angel.
จากจังหวัดนครปฐมค่ะ
จังหวัดน่านเรียนเชิญครับ
ค่ะ โซ่ให้ฉายาตัวเองว่าคือนางงามนักสู้ โซ่ขึ้นรถทัวร์จากจังหวัดน่านเพื่อมาประกวดที่กรุงเทพ เพื่อหวังว่าครอบครัวจะมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่ก่อนที่โซ่จะมาประกวด โซ่โดนบูลลี่ดูถูกเหยียดหยาม แต่โซ่ผลักดันตัวเองจนเป็นโซ่ในวันนี้ และโซ่อยากสร้างแรงบันดาลใจให้กับใครหลาย ๆ คน ลุกขึ้นสู้ เดินตามความฝันไม่ทิ้งความฝัน แล้วคุณจะไม่มีคำว่าเสียดาย นอกเหนือจากนี้โซ่อยากช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาส และเด็กด้อยการศึกษา เพราะโซ่เป็นหนึ่งในนั้นที่ขาดโอกาส และวันนี้โซ่ได้รับโอกาสแล้ว เสียงผู้หญิงตัวเล็กๆ คนหนึ่งจะเป็นจริงได้ ถ้าผู้ใหญ่ให้โอกาสค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับน่านค่ะ
ตามมาด้วยจังหวัดปทุมธานีครับ
อะไรที่ดูแย่กว่ากันคะระหว่างความล้มเหลวกับคนที่ไม่พยายาม หลายคนที่พูดกับบัวค่ะว่าคนที่ประสบความสำเร็จมักต้องใช้ความพยายาม แต่คนส่วนใหญ่มักไม่ประสบผลสำเร็จเพราะล้มเลิกกลางทาง และชอบพูดว่าทำไม่ไหวทำไม่ได้ ไม่มีอะไรที่ได้มาง่าย ๆ ค่ะ ถ้าหากเราไม่ลงแรง โดยส่วนตัวแล้วบัวเคยประกวดมาหลายสนามค่ะ ผิดหวังมาก็หลายเวที แต่สิ่งหนึ่งที่บัวอยากจะส่งต่อให้กับคนที่ผิดหวังและไม่ประสบผลสำเร็จในชีวิต ขอให้คุณกล้าที่จะสู้และก็เชื่อมั่นในตัวเอง และก็กล้าที่จะเริ่มต้นใหม่ให้กับตัวเองอยู่เสมอ เพราะไม่ว่าผลมันจะออกมาเป็นยังไง ขอให้คุณตั้งมั่นและมั่นใจว่าสิ่งที่คุณทำนั้นมันดีที่สุดแล้ว และในวันนี้ ณ ตอนนี้ และที่แห่งนี้บัวก็ได้ลงมือทำแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
น้องบัวจากจังหวัดปทุมธานีค่ะ
ตามมาด้วยพระนครศรีอยุธยาครับ
Nobody can play your role better than yourself. ใช่ค่ะ ไม่มีใครเล่นบทตัวเราได้ดีเท่าเราอีกแล้ว เหมือนกับบลูวันนี้นะคะที่happy มาก ๆ ที่ได้คิดแล้วก็ได้ทำในแบบที่เป็นตัวบลูจริง แต่มันก็มีหลาย ๆ ครั้งค่ะที่ character ของบลูมันอาจจะไม่ได้ถูกใจใครหลาย ๆ คนบลูรับมือกับเรื่องนี้ยังไงล่ะคะบลูพิสูจน์ให้เขาเห็นค่ะ ตัวตนความ real ของเราที่พระเจ้านั้นสร้างให้เรามามีแค่เราคนเดียวเป็นยังไงทำให้เขายอมรับค่ะ แล้วบลูก็แชร์เรื่องราวเหล่านี้เนี่ยไปให้ผู้คนเพื่อเป็นแรงบันดาลใจ Because every experiences are preach your identity and made you to be you. So be proud of yourself. The only person you need to compare yourself to is your yesterday self. Thank you.
และนี่คือพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ตามมาด้วยพัทลุงแหม่
สะใจ
ชีวิตก็เหมือนบทละครค่ะ มีหลายบทหลายตอนให้ได้เล่น บางครั้งก็ประสบความสำเร็จ บางครั้งก็ผิดหวัง แต่เก้าก็นำความผิดหวังนั้นมาพัฒนาตัวเอง และเก้าก็พร้อมแล้วค่ะ ที่จะเป็น Miss Perfect Thailand สองพันยี่สิบ เพื่อไปพัฒนาสังคมและส่วนรวม ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงตบมือให้พัทลุงค่ะ
เรียนเชิญเพชรบูรณ์ครับ
ฟุกเป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งค่ะ ที่มีความฝันจะเป็นนางงามตั้งแต่เด็ก แต่มันทำให้ฟุกรู้ว่าสิ่งที่ฟุกฝันมันไม่ง่ายเลย ฟุกเจออุปสรรคมากมายค่ะ โดนกีดกัน โดนดูถูก โดนบูลลี่ แต่เชื่อไหมคะ ฟุกเลือกที่จะสู้ ฟุกเก็บสิ่งเหล่านั้นมาเป็นแรงผลักดัน พัฒนาตนเอง มองหาโอกาส และวันนี้โอกาสนั้นก็มาถึงแล้วค่ะ นั่นคือเวที Miss Perfect Thailand ฟุกมาเวทีแห่งนี้เพื่อที่จะทำตามความฝัน และทำให้ทุกคนเห็นว่าฟุกสามารถทำได้ และฟุกเชื่อค่ะว่าเวทีแห่งนี้สามารถเปลี่ยนชีวิตของเด็กคนนี้ได้ ฟุกหวังว่าฟุกจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับกลุ่ม แอล จี บี ที ที่ลุกขึ้นสู้เพื่ออยากให้สังคมได้ยอมรับ และฟุกเชื่อว่าเด็กคนนี้พร้อมและเหมาะสมกับตำแหน่ง Miss Perfect Thailand สองพันยี่สิบ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
น้องฟุกจากจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
เรียนเชิญจังหวัดภูเก็ตครับ
สวัสดีค่ะ หนูขอพูดจากใจนะคะ คือนางงามอ่ะ หนูโดนบูลลี่เรื่องสีผิวเรื่องอะไรมาโดยตลอดนะคะ แต่หนูคิดว่าการเป็นนางงาม มันต้องงามจากจิตใจ เพราะฉะนั้นหนูเลยเป็นตัวแทนของสาวผิวสี ในเรื่องความสวยจากข้างในค่ะ เพราะว่าหนูได้อุทิศตัวเองทั้งร่างกาย และจิตใจให้แก่สภากาชาดไทย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอุทิศร่างกายเป็นอาจารย์ใหญ่นะคะ ตั้งแต่ปี ห้าสาม แล้วก็อุทิศร่างกายให้แก่ ให้แก่ผู้ที่ต้องการ เอ่อปลูกถ่ายร่างกายอะค่ะ แล้วก็ดวงตา แล้วก็ทำงานให้แก่สภากาชาดไทย นี่แหละค่ะ คือความสวยจากข้างในที่หนูอยากจะให้คนได้ <laughs> ได้ยินจากจากหนูตรงนี้ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับภูเก็ตค่ะ
ตามไปด้วยสกลนครครับ
จากใจของไผ่เลยนะคะ ทุกท่านเคยมีคำพูดไหนที่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวของเราได้ไหมคะสำหรับตัวไผ่เองนะคะ คนคนนั้นแม้ว่าเขาจะจากไป แต่ความทรงจำในใจของไผ่มันยังคงชัดเจนมากค่ะ เขาคือพ่อของไผ่ค่ะ พ่อไผ่เป็นคนที่ยอมรับไผ่ได้ แต่ยอมรับได้ในวันสุดท้าย และวินาทีสุดท้ายของชีวิต แต่พ่อบอกกับไผ่นะคะว่า ไม่ว่าไผ่จะเป็นอะไร ขอให้ไผ่ทำในสิ่งที่ตั้งใจ และทำในสิ่งที่เรารัก ไผ่พยายามพัฒนาและคว้ากับโอกาสทุกๆอย่างที่เข้ามาในชีวิต เพื่อที่จะอยากให้เราเป็น the best version ที่ดีที่สุด ภูมิใจที่สุด และไผ่ก็ก้าวผ่านสิ่งนั้น แม้ว่าทุกๆ ครั้งมันอาจจะประสบความสำเร็จบ้าง หรือพ่ายแพ้บ้าง แต่นั่นมันก็เป็น the best version และคุณค่าที่อยู่ภายในใจของไผ่ วันนี้นะคะไผ่อยากให้ทุกคนค่ะ มองเห็นคุณค่าที่อยู่ข้างใน เพราะเราทุกคนมีคุณค่าจากใจ เพราะ SomeOneLikeYou that is not someone but that is you ขอบคุณค่ะ
น้องไผ่จากสกลนครค่ะ
ตามมาด้วยอุดรธานีครับ
ในความทรงจำที่สวยงามครั้งหนึ่งนะคะ เด็กบ้านนอกคนนี้มีโอกาสเดินทางมาประกวดเวที Miss Perfect Angel พร้อมกับพี่เลี้ยงผู้มีพระคุณ ในวันนั้นแม่มี่สระบุรีเป็นคนส่งฟองเข้าประกวดเวทีนี้เป็นครั้งแรก และถึงแม้วันนี้แม่มี่จะไม่อยู่ หนูขอสานฝันต่อในความทรงจำของแม่มี่ เป็นของขวัญชิ้นสุดท้ายให้ท่านมีความสุข ให้ท่านจากไปอย่างมีความสุข และพอฟองพร้อมที่จะเป็นผู้ให้ อย่างที่แม่มี่ได้ให้โอกาสของฟองสานต่อเจตนารมณ์ของท่านอย่าง Miss Perfect Angel ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฟองเบียร์จากจังหวัดอุดรธานีค่ะ
และสุดท้ายที่อุบลราชธานีครับ
น้องฮอนด้าเชื่อนะคะว่าคนเราทุกคนนั้นเกิดมามีต้นทุนที่ไม่เหมือนกันค่ะ หนูเองก็เป็นหนึ่งคนในนั้น จากเด็กสาว plus size ที่เคยมีน้ำหนักตัวเกือบ หนึ่งร้อย กิโลกรัม มีความฝันที่อยากจะประกวดนางงามค่ะ แต่โดนบูลลี่ โดนดูถูก จนทำให้หนูไม่มีความมั่นใจในการประกวดเลย วันนี้หนูมายืนอยู่จุดนี้ มาประกวดในวันนี้ ดูแลตัวเองเป็นอย่างดี เพื่อที่อยากจะลบคำสบประมาทให้กับใครหลาย ๆ คนที่ว่าให้หนูไว้ได้ และหนูเชื่อนะคะว่าการที่หนูมายืนอยู่จุดจุดนี้ จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับสาว plus size ทุกคน ได้ลุกขึ้นมาพัฒนาตัวเองให้สวยขึ้น Because I can do it, I believe that I believe that you will can do it like me too. Full stop. ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับกับอุบลราชธานีและขอเสียงปรบมือให้กับพวกเธอทั้ง สิบหก คนอีกครั้งหนึ่งนะฮะเชิญพี่